อ่ะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งไอ้ปลานางเลยครับ ทีมงานโตโต้มาหน่อยครับผมหว่านแห
บอกว่าให้เอาถุงมา
อ่ะลุงโฆษณาเลยครับลุงสวัสดีครับ
นี่ของ
สวัสดีครับ
นี่ครับปานางปลาขี้ก้างทีมงานโตโต้มาน้อยครับ
สองสาม
ดูแล้วนี่เฉพาะของโตโต้มาน้อยมาดูเลย
จะ 3 ทุ่มแล้วเข้าไปเอาสิ
ลุงก็ไม่โทรบอกเว้ยโอ้
นี่ของโตโต้มาน้อยเจ้าเดียว
เออเนาะลุงทำไมมาอยู่ตรงนี้เนาะ
ก็มาอยู่ตรงนี้ใกล้บ้านเองอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวเด้อ
เนาะ
นะตะบงตะบง
ผมไปตีเบ็ดดู
นี่ครับอาจารย์ยกครับ
นะอาลาพวมครับ
นี่
ผม
คอยบ้งนั่นแหละของไอ้ยกอยู่เต็มถังครึ่งถังอ่ะ
ลูกกี่บาทลุง
ก็ต้องคัดไซส์รุ่นเนี้ย28
ไปว่าบ่าวไปเอาให้
คุณโล
รุ่นใหญ่อันเนี้ย
เขาวันน่ะ
2 โล
28
โทรไปก่อนนี่
80ครับผม
เนี่ย
โทรไปทำไม
รุ่นนี้เหรอลุง
เพื่อเขาอยู่ในบ้านนอนในบ้าน
เดี๋ยวก็ไม่รู้แล้วแต่พ่อค้าเขาทีมขายทีมงาน
โทรหาใคร โทรไปทำไมโทรไปทำไม
อันนี้ใครขายน้าเต้านะ น้าเต้าดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
ให้เขาซื้อถุง
้
เนี่ยกองนี่ของโตโต้มาน้อยคนเดียวนี่
ไปก็เรียกเอาก็ได้มันยังไม่
ตาย
บอกเป๊ไปอยู่ตรง
ดับหรอก
วานบ่ายเลย
ไหนมาเดินมาเลย
เพิ่งจะโทรมาบอกให้ไปทำวัว
นอนเฝ้าปลาอยู่เนาะ
ผมว่าจะออกไปดูปลาโดอยู่
เมื่อวานว่าให้มาแล้วบอกว่ามันกินเบสแล้วมันว่าหลายเสน่ห์มันอาจจะกินแต่พืชไหนมันบ่กิน
นี่ครับอาจารย์ยกด้วยครับเป็นคนไปหาไม้
นู่น
ไปเบิกก่อนไปเบิก
นายจะเอากี่ใบ
ไม้เราปด
หาไห้ด้วย
ครับ
หาอีกด้วย
แพ็คเลยไม่ได้บ่
เดี๋ยวมันหาอะไรอยู่กันหา
แม่เนาะ
แต่ว่ามองตื่นหาอย่างไงแล้ว
เออถุงใหญ่ที่กูใส่เนื้อเลยแต่ว่าเขาจำกัด
มีแต่มองเลิก
มันมีแต่มองลึก
เออป้ามันคือมาอยู่หมองนี้วะเนาะ
เออนั่นแหละ
มันถอยอะพี่เปียว
เหลือเยอะไหมลุง
เหล
เหลือเยือะมันจับเรามัน
อ มันอยู่ในป่ากระจับ
เออไม่
จับเรา
เขาขายของ
นี่ชอบเล็กๆอ่ะ
ไม่มีใครเล่นฝั่งพี่เปียวซอกเล็กๆที่เราตีประโดไอ้ตรง
ไอ้ซอกเล็กนั่นน่ะ
นะ
ป่าตีประโดนั่นใช่หมดเลย
ไอ้ซอกเล็กๆตรงนั้นเราจะตื้นแค่เอวอ่ะ
ครับ
ไปหว่านปลาบ้านน้องเหล็กปลาหนองแล้วบวชอายกโทรไป
ปะนางปะนาง
ปะนางหอบแพแม่งขึ้นมาอย่างไวเลยเนี่ยยกได้เยอะยกได้
ไหนยกภาพไปเบิ่งของสู
แต่ยังไม่เทไงอยู่ในถัง
ครับ
วันนี้เทบ่ได้บุกาเทบุกาเท
ป้า ตาย นี่ครับอุปกรณ์ลุงเลยพี่น้องขี้เป็ดนะ
โบยกกี่เพ
นายก บ่
ไม่ขายไม่เลย
ปาดของอายกมี ไอ้สองไฟยก
ขายนี่เลย
อู้ขันมาบ่วานปีนี้เนาะปีหน้าเนาะ
พี่หนามันดันหนีขึ้นเบิร์ด
แม่เนาะ
มันจะหนีขึ้นไปเทิงเลย
คือไปบ้านไหม
แม่มันจะได้ไม่ตั้นอยู่บ้านใหม่เลย
ถ้าเอาพรุ่งนี้พอแบ่งขายได้แต่วันนี้ขายไปก่อน
คักอีหลีบ่ยกแสดงว่าปีหน้านี่ตีเบ็ดนี่เนาะ
ฮัลโหลครับ
นี่ครับมีแต่ปลาครับผม
นี่อยู่บ้านลุงดินเป็นไร โหอยู่บ้านลุงดินบอกยายไปว่าอยู่บ้านลุงดิน
นี่ครับไม่ได้ใส่ก็ทำได้เลยครับมันโมเมนไข่เนาะ
ครับครับ โบแม่นหนาใครนั่น
นี่ครับโมเมนนาไข่เลยพี่น้องป้า โอ้ตายตายตายยกสองไฟก่อนเดี๋ยว เงินจากพันนี่ไม่ได้ขึ้นว่า
ยังดีก็เหยียบมือละ
ถ้าเอง
แม่เนาะ
ถ้าขนาดนี้ไม่เอาฟางมาแล้วได้เยอะขนาด
นี่ครับโล 200 กว่าบาทเลยพี่น้อง แม
แม้ดูถูก่ว่าเกิน 3,000 พอไหม
ตายตายตาย บ้านให้เอ็นไหมเนาะ
แมน
ให้จากเส้น
ใครจะเชื่อเนาะ
3 เส้นครับ
3 เส้นพอดีเลย
3 เส้น 13 ศอก
ของพอเฮามีอยู่
3 เส้น13 ศอก
ขี้แพ้บ่นี่
แมน
เจ้าเดียวแม่งเลยดูอ่ะ
นั่นเลยนะแหเต็มกระสอบ
ตายตายตาย โหดแหงอีหลีว่ะ
ตีเบ็ดบอกกินเนาะเป็นเนาะ
เอาสู้ได้ตีเบ็ดในรุ่นนี้ได้ไหมเนาะ
สองโต8 ขีดรุ่นนี้แหละ
ที่ส่งให้เฮารู้ไหม ส่งให้เฮาเบิ่งไหม
ใหญ่กว่านี้อีกนี่
แม่เนาะ
ใหญ่มันมีใหญ่กว่านี้อยู่
เฮ็ดไปได้คือหัวมันมี
ตีเบ็ดแล้วมันกิน
บ่
มันกินตัวหนึ่ง
อืม
เสาตัวหนึ่งเอะใจเพราะว่ามันกินดุ
อืม อืม
มันกัดนะแต่มันบ่ค่อยติดแต่บ่หัวเป็นหลุนไหนก็เลยมาตีตอนเย็นตอนเย็นเลยได้ตัวใหญ่
อืม แม่นบ่ อืม
มื้อนี้เลยเอาแหถามเลยหายสงสัยซ้ำ
หวานไปบกหนึงนี่จักโตที่หวาน
ประมาณสัก2 โลกว่า
บกเดียว
แมนโบกเดียวเลยเป็นแป้งเลยบ่มีหยังเลย
อืม หวานข้างๆนี่นะ
ก็เลย บ่หวานกลางเลยหวานกลางน้ำเลย
อืม
ก็เลยโทรหาหมูได้สองหมูได้สองกับวานหนองอยู่ดี
อืม นี่เพิ่นกลับมาเลย
แมน
ไม่ได้ปากกามาจดไว้ไอ้ยกมีปากกาไหม
นี่ครับแม่ค้าเพิ่นมารับครับผม
แม่ค้าอะไรไม่มีปากกาเลย
ตายตาย
รู้วันบ่ายบ่ายแล้วเจ้าเดียวรู้เจ้าเดียว
แม่มีปากกาไหมให้แกจดใส่กระดาษไปหน่อย
มีแกมีอยู่ มีเขามีของเขาแหละ
ดอกเปียวทำไมไม่ตีเอาตอนน้ำแดง
ไม่มันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ติดบันไดเกินอยู่ติดบันไดบ้านเบาเปียวไม่เอาหรอก
อยู่ตีบันไดเกินอยู่ปลายจมูก
เออบอเปียวไม่รู้จัก
ปลาขี้ก้างปลาขี้ก้าง
เขาเลี้ยงไว้ก่อนเขาเลี้ยงไว้ก่อน
แล้วเซียนจอมพระก็มาบ่
มาคนเดียว
ใจจะขาดแล้วไอ้ต้องใจจะขาด
แก อ๋อ <laughs> แกอยู่ไหนครับ
ไอ้แจ็คมาคนเดียว
มาจากพัทยา
อ๋อ
มาจากพัทยาขี่รถไม่ถึงชั่วโมงถึงนางรอง
อืม
ให้มันไปพัทยา
เขาไปหาปลานางทะเล
เอ้ยดูเลยพี่ต้องดูอ่ะนี่ของอันนี้ของลุงเหรอ
นี่ครับนี่พระเอก
นี่ครับ
พระเอก
นี่พระเอกทีมงานพระเอก
ของลุงครับผม
ทีมงานปลาขี้ก้าง
ของลุง
วังดับวังดับ
เอาใส่คัดคัดคัดแล้วแยกแยกออก
เป็นตาสะโอนครับ
เอาไหมวังดับวังดับ
ฮะ
อันนี้ของน้าเต๋าเอาหมดเลยบ่
เอาหมดครับ
สาวถุง
เหลือตัวนี้แหละ
มาแพ็คหนึ่งเลยจะเท่าไหร่ด้วยจะบาทกัน
ทีมงานวังดับบ่
เหนียวไหมใช่ถุงเหนียวไหม
เหนียวถุงเหนียวถุงใส่เนื้อหมูเนื้อวัวอย่างเดียวเลย
บอกมัน
แพ็คอะไรครับเดี๋ยวให้บ่าวใจให้ก่อน
มือนี่แต่เสาเลยแม่นบ่โยงแต่เสาเลยเดี๋ยวเขาสิมากันเลย
ไปแต่เสาเด้อ แพ้ยกอยู่นั้นบ่ได้เอาขึ้นครับ ทีมมวยน้ำน้ำ
บ้านเฮาบ่มีคนเห็นเลย
สวัสดีครับ
ว่ามีใครเห็นคู่โอนผู้เดียว
ตรงเดียว
ควรเขาเอาหูได้นี่
หูจะว่ามาคำแล้วบ่ฮู้คนมา
บ่
ขาหายดีแล้วเหรอดูดีดูดูดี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 
เอาแล้วเขาบ่ได้วานบ่
อู้ขาอู้ปลาหายแล้วหายแล้วหายขา
ดี
มันผ่าน
หายขา
แต่ยกได้เยอะกว่านี้นะ
เอานี่
สวัสดีครับ
โอ้
ยกได้
ย
อาจารย์เบียวก็มา
คุณเจ้าเนื่องคุณโต๊ะ
นี่ครับอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์เบียว
ไอ้
เดี๋ยวน้ำไหลพอกันครับผม
น้อยคุณเจ้าเนื่องกำลังมากำลังคัดอยู่
ครับผมเซียนปรากฏ
ไอ้เดี๋ยว
ไอ้
ตัวนั้นพุ่น
ของไผน่ะ
ของตะบงดิ
ของ ตะบุง
กำลังคัดอยู่
นี่ได้กาวนี่
มา
เจ้าเนื่อง
อาแบงดิ
โอ้ไม่ใช่แต่ตองคนเดียวนี่
เอ้าแล้วเจ้าล่ะ
นี่น้ำผู้ทันแข็งไง
ไอ้เห็นตะบงโพดว่าไปโรงพยาบาลอยู่แม่ตายตาย
เพราะก็ไม่ได้ขายกูเลย
สู้มาสู้มาสู้มา
โอ้ยยังไงรักว่าป้าอยู่
จะเสียใจไอ้ไม้มันจะมา
ทำไมเจอกลุ่มมัน
นี่ครับ
ไอ้ยกตี
ไม่ยอมนอน
มีแต่
ปลาเมื่อ
เลย
อาจารย์ครับผม
กี้นี่แล้วเมื่อวานมันพามาแต่ขามันยังไม่หายดี
ไม่ยอมนอนครับ
เลยวันนี้มันไปหวานโคมเดียวมันไหลมันส่งรูปไปให้นี่หวานน้องกันเลย
หลายพันเลยพี่น้อง
เอ้ยรีบเอาแพขึ้นยังไวเลย
ตาหยุดบอก
ฮะ
ตาไม่มาบอก
เอ็งอายุ
มีแต่ปัญหาครับผม
กูกินกาแฟเสร็จกูมาแล้ว
เจอกลุ่มมันเลยนะ
เดี๋ยวฟังเซียนเพิ่นบอกกันครับผม
แล้วน้ำตื้นๆแค่นี้
จะมาถึงง่ายไหมบ้านตาอยู่ไกลด้วย
แต่กระจับมาเยอะ
ยังไม่หมดหรอก
โอ้กระจับ
ไม่หมดก็จับมันเยอะอยู่หน่อยกระจับมันหลายหิงมันงุ่มเหบ่ได้
เลยเดี๋ยว ยังไม่ได้บ่งเลยดิเต็มตีนเลยนี่ฮะ
กระจับเต็มขา
ไอ้ตอนตีเราตีเบ็ดดาลกมันใหญ่กว่านี้เลยนะ
คืออะไรดู
เลยแต่มันบ่หลายๆตอนนี้
เออบ่ได้หลายแล้วดิรุ่นนี้เนาะ
เทตรงนี้เลยเทตรงนี้นี่
นี่เป็นตีเบ็ดรุ่นนี้นะกิน
เอ็งเอาตะกร้านั่นออกไปหน่อย
ตีเบ็ดดาลกเลย
บอสตีเบ็ดไอ้ดี
เทตรงนี้เลยดินแค่มานี่ล้างได้ เทเลย
คืออยู่เป็นตันเลยเนี่ย นายก คืออยู่เป็นตันเลยเนี่ย ปลาอยู่หันไป
นะคันลบคันคิดร่วมกันเรื่องเรากัน อยู่นะบอกว่ามันเอาอย่าง
มันเอายากเยอะครับอาจารย์ดูว่าเอายากแล้วน้ำปลาไปจับ
อู้ ป๋อ ป๋อ ป๋อไม่กล้าเทเลยว่ะ
โอ้ขายแต่ปลาเลย
ไม่ต้องหวานแล้วถ้าไม่ถึงโล
เขาวานกันนะเฮาไปตัวแขใจ
ตัวกี่ขีด
มาช่างไม่รู้เรื่อง
แต่ไม่ของเขา
ดิจิตอลไหมนี่ครับนี่แค่สองเจ้ายัง
สมมติตัวมา
ไม่เท
กำลังสิบเก้าโลอยู่ดึกเต้ บอก10ตัวไม่ถึง
9ตัวโล
มีใหญ่ได้ใหญ่กว่านี้
ก็9ตัวโลอีกตัวนึงก็10ตัวแล้ว
นี่เจ้าหนึ่งครับนี่เจ้าหนึ่งยังอีกเจ้าหนึ่งยังไม่เทนะครับ
อันนี้นะเต๋าซื้อโลกี่บาทเนี่ย
ซื้อโลจะบาทแต่งตัว
ดูครับนี่
ลอยเท่าไหร่
อันนั้น150
150
ไส้ใหญ่ก็
นี่นะครับ
ราคาต่างกัน
ใส่ใหญ่ก็น่าจะ180 200 200กู้เลยครับ
รุ่นนี้28
ใช่เองดูลูกตองเองนะไม่เคยมีประวัติ
ครับ
นี่สองเจ้านะครับ
ว่าจะไม่โทรบอกก็ว่าจะเอาเองกลัวเขาไล่
สองเจ้าเทออกมา
เปิดเข้าได้เดี๋ยว
กลัวเขาไล่หนี
ดูปลาดูปลา
ไม่
ปลาเดืออน
ถ้ามันอักเอาคนเดียวมันนะ
ปลาน้ำชีครับ อาจารย์โตโต้
ทีมงานปลาคิก้า
โตโต้ โตโต้หมาน้อยครับ ฝีมือแกครับ น้ำชีครับ
นี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยไปหวาน
ไม่ให้กินข้าวที่ไหนวันนี้ยก
ไปหวานน้องเล็กไม่มีปลาเอ้ยปลาก็ไม่ได้
เกือบแล้วเกือบแล้วบอกถ้าไม่โทรบอกเกือบแล้วบอก
โหดมากลุง
ไว้เราไม่ได้ไลฟ์สดกับเขาเลยดิ
แต่มันเยอะด้วยเนอะ
แล้วปีนี้ถ้าน้ำแดงมามันจะไม่เยอะบ่ลุง
จำดีๆไม่เป็นหมดเยอะ
ระวังช็อตด้วย
ลุงถ้าน้ำแดงมาเนาะครับน่าจะหนัก
มันเป็น LED ไม่ใช่โบ เอาเขี้ยวข้ามไม่เป็นหมดอยู่
แล้วแถวมูลสตึกไม่ใช่มันเยอะอันนี้
ปิดสวิตช์ก่อน
ก็มันทะลุเจอถุงหนึ่งจะน้อยกว่านี้ถุงทะลุ
ตะบง ถอดปลั๊กออกก่อนแน่ก็ได้กันตะบงถอดปลั๊กออกก่อนแบตออก
มันอยู่เป็น ฝูงเลยลุง นึกว่าอยู่มันอยู่เตะพวกมัน
โอ้ไอ้บ้งก็ได้หลัก2,000นั่นนี่
ก็แจ็คมัน7 โลมันได้2,000 กว่า
โอ้คนละ
ขายรวม
มันขาย
ขายรวม
ขาย300ขายรวมไงขายรวมเลย
ครึ่งโลครึ่งโลขากันมอง
ครึ่งโลเป็น
เอาขากันมอง
ครับผมขัดใส่ด้วยครับ
เอาใส่ด้วยนะเอานะตายไม่ได้แย่
ลุงพรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยบ่
เช้ากินกาแฟเสร็จมาเลย กันมองไว้แล้ว
อ๋อไม่ให้มันออกเลย
ไม่บอก
อ๋อรู้แหล่งมันแล้ว
ไม่พรุ่งนี้ทีมงานมาสายหวานนะคนละแห่เลยเจาะเจาะเพราะทีมงาน20 กว่าคนอ่ะ
คนยกมันให้เยอะได้3หัวผมเลย
ว่าคนเดียวสามพื้นว่ะ
ก็บอกว่าอยู่นี่เนาะคนยกวันไปยังเกิดเขาเลย นี่ว่านี่ซ้ำนี่แหละเกือบซ้ำของ
ปลากระจับเต็มแหเลย
ไปจับง่ายอยู่ยังง่ายอยู่
ยังพ้นง่าย
มือจะว่ากำอะไร กดให้เขา
แต่บ้องวันนี้แปลกว่ะ ได้ป่า
ทำไมเขาเอาแต่ลูกปลามาฝั่งนู้นวะ
ได้เยอะนะ
ทำไมจะได้ขึ้นมีแต่ลูกปลาฝั่งคุณ
ลูกปลาทั้งนั้น
ลูกปลาพันปลาด้วยค่ะ
แต่บุกพ่อมันตื่นมันพลิกออกไงพี่ตองพี่ตองพลิกออกไง
เพราะ
ให้พี่ตองพ่อมาเลิกนะแต่บุกพ่อตื่นพลิกออกไง
เพราะกระเทสองคนยังแม่นี่เลย คือเรากล้าเทไหมนี่ มันจะไม่เต็ม
ลุงขี่เป็ดนี่นะ
ไม่กล้าเท
ฮะลุงขี่เป็ดนี่บ่
เดินเอาก็ได้แค่นี้
ไม่เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านไปแล้ว
นี่ไงพี่เตาน้ำกินอยู่นี่นะขัน
นี่เรานั่งกินในขัน
นี่เอามาไว้นี่หลัง
พี่ไก่กินอะไรมาก็ไม่รู้ท้องป่องๆแปลก
เดี๋ยวนี้น้ำแข็งใส่น้ำแข็งปิดตาหมดแต่น้ำแข็งทั้งอาจจะเอาใส่ได้นี่เตาน้ำในรถนี่ใส่รถ
นี่ปลากินข้างสองคนนะครับนี่ผลงานสองคนนี่
ครับ
จับปักโคตรเยอะเลย
เห็นใหญ่ไงมายุมา
ไม่มีตัวเล็กหรอก
เรียกใหญ่ เรียกพี่น้อยไปเลย
หมานกันก็เดี๋ยว คิดว่า
คัดอย่างเดียวเดียว
มันหลายเท่าเนี่ยมันอาจจะกินเบ็ดนะเมื่อวาน
แล้วปลาสร้อยล่ะปลาสร้อยปลดทิ้ง
ปลดทิ้งปลดทิ้งตอนแรก
ถือ
ปลาขาวไม่เอาเลยปลาขาว
ตัวน้อย
โอ้ย มันได้ปลากระตอบเมียมันมาไปไป
ปลากระต๊อบปลาภาษาเราเขาเรียกว่าปลายิงขมิ้น
นั่นแหละมันกระตอบ
นั่นเบี้ยก็มีดำดูนะเบี้ยมีดำดูนะ
9 9 ครึ่ง 9 ครึ่ง 9 ครึ่ง
จะได้นะ
10อู้เกือบ10ขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง
ก็นั่นก็เสพไปแค่เมนครึ่งเมน เตะติดตุนเลย ยุบข้าวเลย
อันนี้ของลุงใช่ไหมนี่คนนี้แหละ
คนเดียว
ของลุงคนเดียวเลยพี่น้อง
แรงโมโหยิง
ไหนนะไม่สิบเหรอ
10 ให้ 10
กังมินเดียว10
แต่ตัวเดียวหาแถวไปตรงนี้ตัวหนึ่ง ทีเด็กข้างหลังก็ได้ตัวหนึ่ง
ของลุงทั้งหมดกี่โลนี่
เอาเป็นเจ้าเลยดีกว่า
เอากี่กิโลดูกิโลได้
กิโลครับคนเดียวเลย
ไม่พอแล้วมันหมื่นเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวของลุงเลย
หมื่น
ถึง พูดเลยครับ
นี่เจ้าเดียวนี่เจ้าเดียว
ครับของ
วันบ่ายสองแล้วนั่นนี่
หาบครับผม
ใครไม่ล่ะ
ตาไม่ได้มาตาแกนอนแกเปื่อย
แกพอแล้ว
มีตัวสั่ง
อยู่ในโม่ได้ถึงไหม
แถมยังออกมาได้สองมือ
ได้30กว่า
จะหัวที่ออกเป็นแบบไหนเลยครับ
15 20
ป้าท่านเดี๋ยวเทท่านขาดอยู่ตรงขาดเต้นขาด
มันมีหมดเจ้า
ไหม นั่นแหละ
อะไรอะไรขายขีด3 โล
มาวาง
ขาดอีกขีดนึงจะได้30 โล
อ๋อเองก็คิดไป30 โลวะ
ใช่คิดรวมให้
ใจเด้อ
ของลุงคนเดียวลุง30 โล
ลงไปวานไหมวะลงไปวาน
อันนี้เจ้าหนึ่งนี่เจ้าหนึ่งนี่
เจ้านี้ของแท้ไม่มีของปลอม
เบิ่งของอาจารย์ยกครับผม
ผมไม่ได้โม้
เอา
สาบไก่วะเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับเพิ่นขายปลาเลยครับบ้านตะบาวครับผม เส้นในสตึก สตึกจอมพระนี่ครับ อันนี้ฟังสุรินทร์ครับผม
โอ้อันนี้ในถังเนอะ
นี่ครับคือถังใหญ่เลยพี่น้อง
อันนั้นโล55 บาทเลยนะต้องการ โล55
อันนี้เขาซื้อเอาขึ้นถังแล้ว
ขึ้นถังมาแล้ว
เอาเลยยกไปนู่นนะ
โอ้เขาเล่นสองถังเลยไปถังเราถังเดียวยังไม่ได้เขาเลย
มีแต่ถังเปล่า
โอ้มือด้วย ลูดไปลูดไป ลูดไป
ตามปลาลงครับผม
มูเขาถังนะ
เดินตามด้วยได้ไหม
โน่นต้องเดินตามไปยก
คนเดียวเกือบหมื่นแล้วเนี่ย
ไหนคนเดียว
นู่นนี่
เอา
หมื่นไปแล้วเนี่ย
ยกมานี่มาเฮ้
ปลา พันกว่าบาทลง
ฮะ
นี่ครับมื้อนี้ลุงนี่
บ่ายสอง
พันกว่าบาทครับผม
บ่ายสองแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรหรอกลุงหวาน
นี่เจ้านี้จะได้เยอะนี่นี่ของเทียนหยกนี่
เป็นของอาจารย์ยกครับผม
นี่ของเทียนหยกเทมา
ไม่กล้าทีว่ะ
เดี๋ยวเบิ่งของอาจารย์ยกครับผม
อย่ามาของฉันนะ
เอ้ยนี่เลยครับ
176 บาท
โหดไว้ครับ
ก็เอาไปแค่
อันนี้ปลานางงามซี่ครับผม
ไม่กล้าทีเว้ย
ไอตัวเนี้ยฮัลโหล
เออมาเดี๋ยวมาถึงไปดู
ไอ้ลุงโชว์เลยลุง
อันนี้ไม่แปลกเว้ยอันนี้ไม่เอา
มันอ่ะเองจะว่าได้ไหมไม่เอาเอามาก็ได้ตัวนี้นี่เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายหนูถ่ายรูปส่งให้
นู่น
ทางนู้นไง
ลุงไปอยู่ฝั่งนู้นจับปลาโชว์หน่อยลุงจับปลาโชว์หน่อยหน่อย
นี่ไหน
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงจับปลาโชว์เลยลุง
ครับดู นี่ครับปลาขี้ก้างครับเนี่ยปลาขี้ก้างอุ้ยทีมงานโตโต้มาน้อยปลาขี้ก้าง ดู
เขาลังลง
โอ้ยมีแต่ปลาขี้ก้าง
ไหนเอากระมังเอาอะไรมาวะ
เจ้าเดียวครับนี่เจ้าเดียวนี่เซียนหยกครับนี่เซียนหยกครับ
บัตรฟรีใช่ไหมลุงบัตรฟรีใช่ไหม
บัตรฟรีแม่น้ำชีหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเปล่าเปลว
เอ้ยครัวอะไรนะยกลังโฟมมายก
ครัวบ้านผมครับหน้าบ้าน
ครัวบ้านผม
ไหนของใครก่อนของพี่ซูบอก
เออขอดูก่อน
โอ้ทำบาปผัก
แบงค์ไอตัวเมื่อวานตีไปได้ใหญ่กว่าตัวนี้
นี่ของพี่สุ
เมื่อวานนั่นกิน
มีหลายปลาด้วยครับรวมกัน
หัวผักอะไรนั่น
เอามาวะ
คือมันนี่
นี่เจ้าหนึ่งครับ
กดบอลไหม
ฮะลุงเซียนผมก็บ้านผมก็เยอะอยู่นะว่านอน
แต่ทำไมมองผ่านปลา นี่ครับ
ได้แล้วครับ
สู้ทีมงานโตโต้มาน้อยปลาขี้ก้างไม่ได้ นี่ครับของเซียนหยกครับอีกเจ้าหนึ่งครับเนี่ย เซียนหยกจะได้เยอะกว่าของโตโต้มาน้อยครับ
วงเอาลังมายืมก่อนเอาลังมายืมก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวผม
เอาลังมาเลย
เสาร์ด้วยเดี๋ยวผมไปถ่ายเห็นเลย
ครับบ่ายวันเสาร์แล้วเนี่ยวันจะขึ้นจากลงเนี่ยปลาขี้ก้าง
กินข้าวปลาด้วยบ่ลุงพรุ่งนี้
มือกินแทนเลย
วันนี้พรุ่งนี้ผมเอาเนื้อวัวไปแลกเนื้อปลา เอาเนื้อวัวจะ
ครับ
เดี๋ยวผมทำวัวด้วยจะไปแลกปลาก่อน
สนใจใดครับผมนี่ร้านเพื่อนอยู่ฝั่งนี้ครับผมนานหน่อยนะครับเลย เอา เดี๋ยวพบกันนะครับวันเสาร์นะครับ